ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราก็มีลักษณะวัตถุลึกลับที่พบอยู่ในหลายประเทศก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่เคยมีการยิงตกมาก่อนแต่อย่างที่คุณมัชยากรบอกก็คือว่าจำเป็นแหละเพราะว่าอาจจะเป็นภัยต่อการบินพลเรือนนะคะ
ครับ ครับ ครับและแม้ว่าวัตถุสามลำล่าสุดนะครับที่ถูกยิงตกไปจะยังไม่มีความแน่ชัดว่าเป็นของจีนหรือเปล่าแต่ว่าบอลลูนลำแรกที่ถูกยิงตกไปนะครับทางสหรัฐยืนยันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นบอลลูนสอดแนมจากประเทศจีนซึ่งเรื่องนี้นะครับก็สร้างความบาดหมางให้กับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนถึงกับทำให้แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐที่มีกำหนดการจะเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้องเลื่อนกำหนดการออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็บลิงเคนออกมาบอกด้วยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้แล้วก็ไร้ความรับผิดชอบซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐก็ลดลงมาอยู่ในระดับต่ำจนน่าเป็นห่วงนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วตอนที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางไปเยือนไต้หวันทั้งที่สหรัฐก็ออกมาเตือนนะครับว่าอย่าไปเรื่องนั้นก็แม้ว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนเป็นอย่างมากแต่ก็ถือว่าผ่านไปโดยที่ไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ทำให้เกิดบาดแผลในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนมาจนถึงตอนนี้
ใช่ค่ะยิ่งเหตุการณ์บอลลูนซึ่งเป็นสัญชาติของจีนเนี่ยนะคะไปอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐนะคะแบบนี้เลยก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่พอใจรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจจะระส่ำมากขึ้นนอกจากนี้การเมืองภายในสหรัฐนะคะปรากฏว่าบรรดานักการเมืองของพรรครีพับลิกันก็ออกมาตำหนิกองทัพสหรัฐคือใช้โอกาสนี้เลยในการตำหนิทั้งกองทัพแล้วก็ประธานาธิบดีโจไบเดนที่ปล่อยให้บอลลูนจีนลอยผ่านน่านฟ้าตั้งแต่ภาคตะวันตกไปถึงฝั่งตะวันออกของประเทศโดยที่ไม่ทำอะไรคือตอนแรกๆเนี่ยโจไบเดนออกมายอมรับว่ารู้อยู่แล้วว่าบอลลูนสัญชาติจีนเนี่ยนะอยู่เหนือน่านฟ้าสหรัฐแต่รอระยะเวลาตั้งหลายวันกว่าที่จะยิงตกลงมานะคะขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็มีการแสดงท่าทีโกรธเกรี้ยวต่อข้อกล่าวหาของสหรัฐที่มีการระบุว่าบอลลูนเนี้ยเรียกว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนซึ่งจีนก็ยังยืนยันนะคะคุณผู้ชมจนถึงณปัจจุบันนี้ว่าบอลลูนนี้เป็นไปเพื่อการวิจัยด้านสภาพอากาศของพลเรือนที่พลัดหลงไปที่น่านฟ้าสหรัฐและบอกว่าการที่สหรัฐเนี่ยออกมาประณามเป็นการทำเกินกว่าเหตุนะคะ จอห์นเคอร์บี้ค่ะผู้ประสานงานด้านการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ของสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็มีการกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่า คือไม่แปลกใจที่จีนปฏิเสธเรื่องนี้แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดก็สามารถยืนยันได้จริงๆว่าเนี่ยเป็นบอลลูนสอดแนมจริงๆเคอร์บี้บอกว่าเราทราบว่าจีนเนี่ยส่งบอลลูนลักษณะนี้อยู่เหนือ สี่ สิบถึงห้าสิบ ประเทศไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เคยเตือนประเทศเหล่านี้อยู่แล้ว เอาจริงๆในการข่าวเนี่ยเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนรู้กันอยู่แล้วด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยก็มีการส่งบอลลูนสอดแนมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครั้งนี้เรื่องมาแดงนะคะ เพราะว่าพลเรือนเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพจากสื่อของเอกชนด้วยนะ
ครับ
ในครั้งนี้นะคะ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็มีการกล่าวนะคะบอกว่าจีนเนี่ยปฏิเสธคำขอของสหรัฐที่ต้องการให้มีการเจรจาทางโทรศัพท์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนแล้วก็สหรัฐ ส่วนโจไบเดนค่ะประธานาธิบดีของสหรัฐผู้ที่เป็นคนสั่งยิงบอลลูนตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พยายามบรรเทาความกังวลเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับบอลลูนนะแล้วก็ผลกระทบที่มีต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐโดยบอกโดยที่แบบพูดกลางๆบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ความคุกคามความมั่นคงครั้งใหญ่หรอกก็พยายามพูดเหมือนกับว่า รักษาน้ำใจกันอยู่นะคะซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปเอาจริงก็ได้พูดคุยดิฉันได้ไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านจีนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วาสนาจากจุฬานะคะแล้วก็อาจารย์ภากรซึ่งก็เป็นเจ้าของเพจไอ้จงเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนักวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างจะคิดไปในทางเดียวกันว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยยังไงซะความสัมพันธ์ระหว่างกันก็ต้องพยายามรักษาเพราะว่ายังมีเรื่องของเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพากันอยู่นะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยทางนักวิเคราะห์ก็บอกว่ามันอาจจะสะท้อนเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับคลื่นใต้น้ำครั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์บอลลูนสอดแนมหรือเปล่าไม่รู้ที่ไปอยู่ตามแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยทางประธานสีจิ้นผิงหรือว่าหวังอี้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในโปลิตบูโรเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะมีคลื่นใต้น้ำหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตของนักวิชาการ
ครับ ครับ ครับแล้วทางสหรัฐนะครับแม้จะแสดงความไม่พอใจออกมาแต่ถ้าหากว่าเราดูคำพูดเขาจะค่อนข้างระมัดระวังการใช้คำพูดในการตำหนิจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นพิเศษซึ่งแม้ว่าตอนนี้นะครับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐจะเลื่อนกำหนดการเดินทางไปเยือนจีนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเดินทางไปเยือนได้เมื่อไหร่แต่หากเราดูตารางการประชุมนะครับในเวทีนานาชาติก็จะเห็นว่ามีหลายเวทีที่ใกล้จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตัวแทนจากสหรัฐนะครับจะมีโอกาสได้พบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศจีนก็อาจจะมีการหยิบประเด็นเรื่องบอลลูนสอดแนมจากจีนมาพูดคุยเพื่อที่จะทำให้มันเคลียร์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างการประชุมด้านความมั่นคงที่นครมิวนิกในเยอรมนีนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ แอนโทนีบลิงเคนจะไปที่การประชุมนี้ด้วยแล้วในส่วนของประเทศจีนนะครับหวังอี้ ก็จะไปร่วมการประชุมครั้งนี้แม้ว่าตอนนี้นะครับจะยังไม่มีความชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายมีกำหนดการจะหารือกันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าแต่ก็อาจจะมีการกำหนดกันเพื่อพูดคุยเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องบอลลูนสอดแนมของจีนก็ได้และหากการประชุมในนครมิวนิกยังคงไม่มีการพูดคุยกันอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่สหรัฐจะได้เคลียร์เรื่องนี้กับประเทศจีนก็คือ การประชุมกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่อินเดียที่บลิงเคนก็จะเดินทางไปประชุม แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนมาประชุมที่อินเดียด้วย ส่วนอีกโอกาสหนึ่งนะครับก็คือการเดินทางเยือนจีน โดยรัฐมนตรีการคลังของสหรัฐเจเน็ตเยเลนนะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งทางเจเน็ตเยเลนนะครับก็สามารถเคลียร์เรื่องประเด็นบอลลูนสอดแนมของจีนนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนได้ด้วย ซึ่งนักวิเคราะห์ก็เชื่อนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ยังจำเป็นนะครับแอนโทนีบลิงเคนที่จะต้องเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่ง
ค่ะ
ในเร็วๆนี้เพื่อที่จะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม
เพราะว่าสหรัฐกับจีนเขาก็มีประเด็นอ่อนไหวหลายเรื่องนะครับที่จะต้องพูดคุยกัน
ใช่
นอกจากเรื่องของบอลลูนสอดแนมแล้วก็ยังมีเรื่องสงครามในยูเครน แล้วก็ประเด็นไต้หวันที่เป็นปัญหาค้างคากันมานานแล้ว
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วที่บลิงเคนบอกว่าเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แต่ไม่ได้หมายความว่ายกเลิกนะ อาจจะรอให้เรื่องนี้อุณหภูมิมันลดลงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับเข้าไปพูดคุยในเวทีใด
ครับ
เวทีหนึ่งนะคะ